วันนี้ก็ใส่พริกแกงลงเรียบร้อยแล้วนะคะ จะทำผัดเผ็ดปลาไหลจ้า ผัดเผ็ดปลาไหลยั่วๆนะคะเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มีเครื่องแกงนะคะ หลายอย่างนะคะ อ่ะเอามาดูสิอันนี้
เอาอะไรลงก่อนคะ
ยังยังค่ะอันนี้เป็นแหมอันนี้เราก็จะมีหน่อไม้นะคะ
อืม
แล้วก็จะมีมะเขือพวงค่ะ แล้วก็จะมีพริกจินดาพริกใหญ่นะคะ
พริก
แล้วก็จะมีกระชายนะคะ แล้วก็จะมีพริกไทยนะคะ อ่า เครื่องอุปกรณ์ของเราที่จะใส่นะคะ ก็จะมีปลาไหลนะคะเนี่ย
ปลาไหลแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้า
แล้วเราเราจะมีปลาไหลนะคะ เราจะล้างน้ำนะคะ เราจะล้างน้ำไอ้ส้มสายชูก่อนนะคะ กันเขาไม่มีเมือกนะคะ กันคาว อ่า รายนี้ก็จะลงนะคะ ผัดพริกแกงลงยั่วๆแล้ว อ้าวลง อ่า โอเคนะคะ เออ น่ะ ผัดพริกแกงนะคะ เราผัดเผ็ดปลาไหลนะคะ ยั่วๆค่ะทุกคน อ่า รับรองอร่อยค่ะวันนี้ นะคะ อ่า แผนกจับนะคะ อ่า หาอุปกรณ์ของเรานะคะเนาะ ก็ วัตถุดิบใส่ ผัดปลาไหลให้สุกก่อนนะคะทุกคน ผัดปลาไหลให้สุกเดี๋ยวเราค่อยปรุงเครื่องเนาะค่ะเนาะ ปลาไหลยั่วๆเลยนะคะ เยอะด้วยประมาณสองตัวนะคะ สองตัวใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ
สามตัวสิ
สองตัวใหญ่ๆนะคะ สองตัวหรือสามตัวแม่ไม่รู้เนาะ อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำลงมานิดหนึ่งนะคะ ใส่น้ำลงไปก่อนเพื่อปลาไหลสุกนะคะ อ่ะ หยอดน้ำลงมาค่ะ เอาอีกหน่อย เอาอีก เออ โอเค ให้ปลาไหลเขา
หอมมากตอนนี้
ให้ปลาไหลเขาสุกนะคะ เดี๋ยวเราอ่ะ ปลาไหลเริ่มนั่นแล้วนะคะเนาะ
ปลาไหลเลย
สุกก่อนนะคะ ให้ปลาไหลสุก เดี๋ยวเราก็จะเติมเครื่องลงไปนะคะ เราจะมีวัตถุดิบนะคะ จะเอาวัตถุดิบลงไปนะคะ อ่า เอากระชายลงก่อนนะคะ
กระชายอันนี้ใช่ไหม
เออ เอากระชายลงไปให้เพิ่มความหอมนะคะ เอาลงไปเลย อ่ะ ทั้งกระชายนะคะ แล้วก็มะเขือพวงลงไปเลยนะคะ กระชายแล้วก็มะเขือพวงลงไปนะคะ
พริกลงไหม
ลงเลย ลงหมดเลย อ่า อ่า ร่วมด้วยช่วยกันทำนะคะ อ่า ใส่ ไปเขาก็จะมีกลิ่นหอมของเขานะคะทุกคน อ่า ลงไปเลยนะคะ อืม
ค่อยๆลงไปนะจ๊ะ
อืม คนๆนะคะ อ่า คนๆลงนะคะ เราจะได้ใส่เครื่องเน้นๆค่ะทุกคน ใส่เครื่องเน้นๆเลยนะคะ เน้นลงไปเลยค่ะ เนี่ย โอ้โห ใส่กระชายนะคะ หอมไปเลยนะคะ ใส่กระชายนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือพวงนะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้นะคะ พริกไทยค่ะทุกคน อ่ะ เราก็จะเติมเครื่องลงไปแล้วนะคะ
ใส่ชูรส
ใส่ชูรส ใส่ชูรสประมาณนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมี นี่ จะมีน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็จะมีซอสนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ ลงไป อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ เราก็จะตัดน้ำตาลลงไปอีกหนึ่ง หนึ่งช้อน ครึ่งช้อนก็พอนะคะ เราไม่ชอบหวานนะคะเนาะ ประมาณนี้นะคะ อ่า ไปเลย อืม คนเลยนะคะ โอ้โห ใส่เครื่องเน้นๆเลยนะคะ ผัดเผ็ดปลาไหลแล้ววันนี้นะคะ เต็มหม้อเลยนะคะทุกคน นี่ก็ใส่กะเพราลงไปค่ะ เนาะค่ะนะ เริ่มสุกแล้วค่ะ ใส่กะเพราหอมๆ เน้นๆกะเพราเลยนะคะ กะเพราเยอะๆเลยนะคะทุกคน หอมๆนะคะเนาะ เอาลงไปเลย เต็มพิกัดเลยค่ะ กะเพราหอมๆนะคะ วัสดุเราเนาะค่ะเนาะ
หอมๆเลย
ไม่ให้ปลาไหลคาวนะคะ แหม โอ้โห เรียบร้อยนะคะเนาะ อื้อหือ หอมๆค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน วัสดุยั่วๆเพียบเลยนะคะ ใส่กะเพราให้มีรสชาติเป็นมีสมุนไพรเนาะค่ะ หอมมากค่ะทุกคน หอมนะ ดู อื้อหือ รสซอสสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปแล้วค่ะ ผัดปลาไหลยั่วๆค่ะ